กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า เสนอรายการ มรดกไทยปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการมรดกไทยปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และในการเสด็จแต่ละครั้งนั้นนะคะ จะมีการนำเอาวัฒนธรรม ภูมิปัญญาและความรู้ต่างๆ ไปผลักดันและส่งเสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในพื้นที่ค่ะ ด้านหลังของกู๊ดตอนนี้นะคะ ก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่มีส่วนสำคัญในการฝึกอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ สร้างงานสร้างอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมในส่วนของการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมและงานปศุสัตว์ด้านในกันค่ะ จากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในเขตพื้นที่ภาคใต้ ทรงพบว่าพื้นที่จำนวนมากมีสภาพเป็นพรุ ซึ่งเป็นดินเปรี้ยวและมีคุณภาพต่ำ ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ จึงพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อทำการศึกษา ค้นคว้า วิจัย ทดลอง และพัฒนาดินอินทรีย์ และดินที่มีปัญหาอื่นๆในพื้นที่พรุ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตร รวมทั้งแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนา ทั้งด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ และการเกษตรอุตสาหกรรม ที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ภาคใต้ เพื่อให้เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จในพื้นที่อื่นๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการแกล้งดินกับท่านผอ.ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามนิดนึงค่ะ ถึงรายละเอียดของที่นี่ เมื่อกี้คุยกับผอ.ค่ะ บอกว่าที่นี่เป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมมีความเป็นมายังไงอะคะ
ค่ะ โครงการศูนย์พิกุลทองเนี่ยเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มีพระดำริให้จัดตั้งขึ้น
ค่ะ
มีหน้าที่หลักในเรื่องของการศึกษาทดลองวิจัยนะคะ เพื่อหารูปแบบในการพัฒนาพื้นที่พรุ พื้นที่พรุก็คือพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมขัง เพราะฉะนั้นที่นี่เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่เรามีคูคลองมีน้ำตลอดเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือเราเรียกพรุนะคะ แต่เราอยู่บริเวณขอบๆมันหน่อยนึงค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเป็นพรุปุ๊บปุ๊บมีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
หลักๆในส่วนของพรุนราธิวาสก็คือจะปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวจัด
ค่ะ อืม
อันนี้ปัญหาอันดับแรกเลย แล้วก็อันดับที่สองก็คือปัญหาในเรื่องของดินที่เป็นดินอินทรีย์ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ต้องหาพืชปลูกที่เหมาะสมถึงจะได้ประโยชน์ แล้วอันดับที่สามก็คือในเรื่องของการที่มีน้ำท่วมขัง และน้ำท่วมขังที่ว่าก็เป็นน้ำเปรี้ยวด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ต้องมีการแก้ไขก็เลยเป็นจุดที่มาของโครงการนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาพื้นที่พรุเนี่ยนะคะ เราจะแก้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นในศูนย์พิกุลทองเองเราก็จะทำงานกันเป็นทีม
อืมค่ะ
มีหน่วยงานราชการที่เข้ามาร่วมทำงานกับเราเนี่ยสี่กระทรวงนะคะเก้าหน่วยงานอย่างเช่น
สี่กระทรวงเก้า หน่วยงาน
กระทรวงหลักๆก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
โดยมีกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหลัก
ค่ะ
มีทั้งงานส่งเสริมเกษตร วิชาการเกษตร ปศุสัตว์ประมง หม่อนไหมนะคะ ที่ร่วมกับเรา
อืม
แล้วก็มีกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็คือในเรื่องของกรมอุทยาน
อ๋อค่ะ
แล้วก็กรมป่าไม้ที่อยู่กับเราด้วย
อาค่ะ
แล้วก็มีในส่วนนี้ก็คือจะดูแลในเรื่องของการที่เราจะทำพัฒนาอย่างไรไม่ให้มันไปกระทบกับพื้นที่ป่าพรุนะคะก็เลยมีหน่วยงานนี้เข้ามาอยู่กับเราด้วย
อ๋อค่ะ ก็จะมีข้าวเนี่ยเป็นผลผลิตหลักเลยที่เราส่งเสริมอา
ข้าวนี่เป็นผลผลิตหลักค่ะ
แล้วก็ยังมีไม้ผลด้วย ซึ่ง
ไม้ไม้ผลตอนนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะมะพร้าวแล้วก็ไม้ยืนต้นก็จะเป็นปาล์มน้ำมันค่ะ
มะพร้าวกับปาล์มใช่ไหมคะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เกษตรกรเนี่ยได้รับองค์ความรู้มากขึ้นมากน้อยยังไงคะ
ในส่วนของศูนย์เองเนี่ยเราก็จะเอาผลการศึกษาทดลองวิจัยพวกนี้ค่ะมาจัดทำเป็นองค์ความรู้ทั้งในเรื่องของการทำเป็นหลักสูตร
ค่ะ
ซึ่งในแต่ละปีเราก็มีเกษตรกรเข้ามาอบรมในทุกทุกทุกด้านทุกสาขาที่เรามีทั้งด้าน การพัฒนาที่ดิน ด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ ด้านประมง ด้านทุกด้านนะคะครอบคลุมเนี่ยตกประมาณไม่ต่ำกว่า สามพัน รายที่มาอบรมกับเราก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
โอ้โฮ
แต่อีกส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ของศูนย์เนี่ยโดยเฉพาะ พี่น้องของเราเป็นส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ของเราก็จะสื่อสารภาษา
ค่ะ
กับชาวบ้านได้
ค่ะ
ก็เข้าไปประจำในทุกหมู่บ้านเพื่อที่จะ
อ๋อค่ะ
ไปให้คำแนะนำแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ รวบรวมปัญหาอุปสรรคแล้วมาจัดทำแล้วก็เขียนโครงการลงไปตอบโจทย์ชาวบ้านด้วยซึ่งปีหนึ่งเรามีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ โครงการในทุกสาขาค่ะ
แล้วความประทับใจของการที่ผอ.ได้มาทำงานที่นี่ล่ะคะ
ส่วนหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือในเรื่องของโครงการพระดำริเป็นโครงการที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่มีความยั่งยืน
อาค่ะ
เราทำโครงการแต่ละโครงการลงไปให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปีแรกก็อาจจะเป็นในเรื่องของการให้องค์ความรู้ในเรื่องของ ช่วยในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ปีที่สองก็ในเรื่องของสนับสนุนปัจจัยการผลิตอย่างเช่นเม็ดพันธุ์
ค่ะ
ปีที่สามเราก็จะเน้นในเรื่องของการติดตามในส่วนที่ศูนย์เองก็ได้สนองพระดำริของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยในปัจจุบันเนี่ยเราเองก็ได้ เชื่อมโยงที่จะขยายผลองค์ความรู้ไปสู่เครือข่าย โดยเฉพาะตอนนี้เราก็เริ่มนำร่องไปแล้วในปีหกหกเนี่ยค่ะโดยนำไปในกลุ่มของกลุ่มผู้ใช้น้ำเครือข่ายผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางชลประทานให้มาแล้วเราก็เอาองค์ความรู้ไปให้แ
ฟังอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะท่านผอ เพราะว่านอกจากจะได้ทั้งองค์ความรู้แล้วเนี่ยยังมีการต่อยอดทั้งหมดก็เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนด้วย วันนี้ขอบคุณผอมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปเรียนรู้จุดอื่นๆของที่ศูนย์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มีการพัฒนาต่อยอดเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ ให้มีความเชี่ยวชาญในด้านการทำการเกษตรอย่างครบวงจร ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรในพื้นที่ ให้มีความรู้ในการทำการเกษตรที่ถูกวิธี คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กู๊ดอยู่กับพี่นิดนะคะพี่นิดเนี่ยเป็นเกษตรกรค่ะ
ครับผม
ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ พี่นิดก็เป็นคนดูแลทั้งหมดเลย
ครับผม
ทำไมอยู่ดีๆพี่นิดถึงไปอยู่กับทางศูนย์พิกุลทองได้อะคะ
คือเดิมทีแล้วนะครับผมเข้าไป อบรมที่ศูนย์ศึกษาการ พัฒนาพิกุลทองนะครับ เรื่อง โครงการพระราชดำรินะครับ
ค่ะ
ก็ เกี่ยวกับด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของ
อืม
พระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้กลับมานะครับ ฟื้นฟู นะครับมาทำด้วย ตัวเองนะครับมาทำ
อย่างนี้นะคะ แสดงว่าองค์ความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ยจากทางศูนย์เนี่ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
มีตรงไหนบ้างคะ อย่างในเรื่องของชนิดพืชที่ปลูก การปรับปรุงดินอะไรแบบนี้ค่ะพี่นิด
คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็หนึ่งเขาคือพื้นที่ตรงนี้หลังจากที่ขุดมาแล้ว
ค่ะ
ดินเปรี้ยว
ดินเปรี้ยว อ๋อ ปัญหาของภาคใต้เลยเนาะ
ด้วยศูนย์ศึกษานะครับ ส่งเสริมนะครับให้ วัสดุหินปูนฝุ่นและก็ ปุ๋ยโดโลไมต์นะครับเพื่อที่จะใช้ในการ
ปรับปรุงดินอาค่ะ
ปรับปรุงดินให้ ให้สามารถที่จะปลูกพืชได้ครับ
ค่ะ
ศูนย์เองก็ให้ เมล็ดพันธุ์พืชมา
ค่ะ
พวกข้าวข้าวโพดหวานเมล็ดพันธุ์พืช
ค่ะ
ผักอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะปลูกหมุนเวียนกันได้ตลอดทั้งปีครับ
อืม แสดงว่าที่นี่เนี่ยคือไม่ได้ปลูกแค่เป็นฤดูกาลนะ แต่ว่าทั้งปีผสมผสานกันไปมีหลายชนิดมากๆซึ่งองค์ความรู้ว่าจะปลูกอะไรหรือว่าเมล็ดพันธุ์
ใช่ครับครับ ครับผม ครับผม ครับ
เอาจริงๆเริ่มตั้งแต่การการปรับปรุงเรื่องดินเปรี้ยวเลยไหมคะ ทั้งหมดเนี่ยก็มาจากทางศูนย์
ใช่ครับ
อาค่ะ แล้วเป็นไงคะ ตั้งแต่แบบตอนแรกที่เราทำเองกับตอนที่เรามีศูนย์เข้ามาดูแลช่วยเหลือเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็เดิม เปลี่ยนแปลงไว้มากมายเลยครับพื้นที่ตรงนี้มีสีเขียวไปหมดเลยก่อนจากนี้แม้กันแม้ขนาดหญ้าเลยครับ
ค่ะ
ยังไม่ขึ้น
แสดงว่าพอดินเปรี้ยวเนี่ยทุกอย่างเป็นสีน้ำตาลสีดำหมดเลย
หญ้าไม่วัชพืชต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เพราะดินเปรี้ยวจัด
อ๋อค่ะ
เป็นกรดจัดนะครับ ค่า พี เอช ของดินนะครับผมเก็บ ตัวอย่างไปแล้วก็ให้ให้ศูนย์ ไปวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
พี เอช สามกว่ากว่า สามจุดสามสามสามจุดสี่
อื้อฮือกรดมาก
กรดจัดมากเลย
อืม
ณ ณวันนี้นะครับผ่านไป หกปี
ค่ะ
นะครับมาวัดค่า พี เอช นี่หกกว่าทั้งนั้น
อืม เหมือนกับว่าที่เนี้ยได้เกิดใหม่เลย เนื่องจากองค์ความรู้จากทางศูนย์
ใช่ครับ
อย่างนี้เนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรที่ทำงานกับทางศูนย์มายาวนาน เรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในครั้งนี้ค่ะ
ประการแรกนะครับก็มีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อเพื่อที่จะได้ จุนเจือครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ประการอื่นๆก็ คือดีมากเลยครับเพราะว่าคือ จังหวัดอื่นนะครับน้อยมากที่จะมีโครงการพระราชดำริอย่างนี้นะครับ ซึ่งจังหวัดนราธิวาสเองนี่โชคโชคดีมากนะครับที่มีศูนย์ แล้วก็ตัวของเกษตรกร ก็จะได้มาทำเพื่อที่จะให้มันเกิดเป็น รูปธรรมอย่าง ถาวรนะครับให้ให้ให้มันมีความมั่นคงในครอบครัว
อืม ค่ะ
เหมือนดังที่ เขาบอกไว้ใช่ไหมครับว่าให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและ
ยั่งยืนอาค่ะ
ยั่งยืนครับ ก็ดูว่าผมเลือกปลูกปลูกพืชนี่ก็คือปลูก มะพร้าวเป็นพืชหลักเพราะว่าปลูก ครั้งเดียว
ค่ะ
อยู่ได้เป็นร้อยปีใช่ไหมครับ
อืม
นั่นหนึ่งก็คือมันมีความยั่งยืนแล้วส่วนพืชอื่นๆพืชล้มลุกเนี้ย พวก ส้มโอนี่ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกได้ ปีกว่าเลยครับ
ค่ะ
ปีประมาณปีแปดเดือน ส่วนฝั่งนู้นส่วนของ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เราน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ส่วนของพื้นที่นะ
แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาจาก เอ่อ พระราชดำริของพระบรมวงศานุวงศ์
ใช่ใช่ครับแล้วก็บวกกับว่า เรามีใจรักทางด้านการเกษตรด้วย
อา ถ้าอย่างนั้นอยากให้กล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อพระบรมวงศานุวงศ์อะค่ะ
ก็ภูมิใจมากครับที่เกิดมา ในพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ที่มีพระมหากษัตริย์นะครับ ทรงมาห่วงใยนะครับ ชาวบ้านในโซนนี้ครับก็คือมีความอยู่ดีกินดีขึ้น
ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่นิดมากเลยนะคะ วันนี้พามาชมสวนค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมแล้ว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยังมีการส่งเสริมในส่วนของงานปศุสัตว์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีการส่งเสริมในด้านของเกษตรกรรมแล้วเนี่ย ด้านปศุสัตว์ก็มีจุดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ ตรงนี้นี่เรามีการส่งเสริมในด้านไหนบ้างคะที่เกี่ยวกับปศุสัตว์อะค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของงานปศุสัตว์ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของพันธุ์สัตว์เนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมทั้งในเรื่องของแพะนะคะซึ่งแพะเนี่ยก็จะมีทั้งแพะเนื้อแล้วก็แพะนมแพะเนื้อก็คือจะเป็นแพะแบล็คเบงกอลแล้วก็แพะนมเนี่ยก็จะเป็นแพะซาแนนนะคะ
แพะอืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของสัตว์ปีกค่ะซึ่งในสัตว์ปีกเนี่ยของเราก็จะมีทั้งไก่เบตงนะคะที่ผลิตแล้วก็ส่งเสริมนะคะแล้วก็อีกส่วนที่สำคัญก็คือจะเป็นในเรื่องของพันธุ์สัตว์พระราชทานนะคะก็คือ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเช่นอันนี้ค่ะก็คือจะเป็นไก่ไข่พระราชทานนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นเป็ดไข่พระราชทานค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้อะค่ะ พอเรามีตรงเนี้ยคล้ายๆกับนอกจากจะเป็นตัวเอ่อศูนย์ทดลองแล้ว เรามีการเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของโครงการพันธุ์สัตว์พระราชทานนะคะจริงๆเป้าหมายของเราอ่ะมีจะมีทั้งโรงเรียนในโครงการพระราชดำรินะคะแล้วก็มีส่งเสริมให้กับเกษตรกรรอบศูนย์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาค่ะที่มีการส่งเสริมให้กับแม่ตั้งครรภ์แล้วก็แม่ที่มีเด็กเล็กนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาของเด็กขาดสารอาหารค่ะก็จะมีการทั้งฝึกอบรมในเรื่องของการเลี้ยงนะคะแล้วก็กิจกรรมการทำอาหารก็คือหมายถึงว่าเราจะส่งเสริมให้เด็กใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มีในพื้นที่อะค่ะมาผสมอาหารแล้วก็สามารถเอาองค์ความรู้ที่ได้ค่ะในโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปพัฒนาต่อยอดที่บ้านได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อือฮึก็คือเริ่มจากโรงเรียนเนี่ยแล้วก็กระจายองค์ความรู้ไปสู่ครอบครัวได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เรียกว่ามีตั้งแต่การเอ่อศึกษาวิจัยให้ความรู้ขยายผลต่อไปสู่วงกว้าง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากให้เล่าความรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ก็เราก็ดีใจนะคะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กๆก็ได้ที่สามารถขยายผลองค์ความรู้ตรงนี้ค่ะให้กับชาวบ้านให้กับเกษตรกรจนที่เกษตรกรนะคะ อาอาจจะไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวแล้วก็ส่งผลไปเรื่องของการที่เกษตรกรสามารถมีงานทำมีอาชีพเสริมด้านปศุสัตว์ค่ะซึ่งซึ่งอาจจะทำให้ลดในเรื่องของการย้ายจาก จังหวัดนราธิวาสไปอยู่จังหวัดอื่นหรือแม้แต่ถ้าย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอื่นค่ะก็สามารถองค์ความรู้ตรงนี้ได้ค่ะไปพัฒนาต่อยอดหรือ อาอาจจะตั้งเป็น ศูนย์ปราชญ์หรือศูนย์เรียนรู้ที่มีความรู้ให้ความรู้ต่อยอดไปกับตัวเกษตรกรรายอื่นๆที่สนใจได้ด้วยค่ะ
วันนี้เราได้เห็นกันแล้วนะคะว่าเกษตรกรในพื้นที่ปลายด้ามขวานนั้น มีความสุข มีรอยยิ้ม และมีองค์ความรู้ที่ได้จากการส่งเสริมและสนับสนุน ในด้านของอาชีพเกษตรกรรมอย่างครอบคลุมในทุกมิติ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผ่านการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับประชาชน สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชม สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ไฟว์ ดอท เน็ต และในตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมเรื่องราวของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านรอตันบาตู ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ